สวัสดีครับแฟนบอลเชลซีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าสิงห์บลูในช่วงเล่าก่อนลงของวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เรามาเจาะลึกเกมพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญ เกมกลางสัปดาห์คืนวันอังคาร เชลซีเปิดบ้านรับการมาเยือนของบอร์นมัธเกมที่ทั้งสองทีมต่างก็ต้องการชัยชนะอย่างมาก เพื่อปิดท้ายปี สองพันยี่สิบห้า ให้สวยงามที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ถ้ามองกันตามความเป็นจริง เกมนี้ความกดดันจะตกอยู่ที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างชัดเจน เพราะเชลซีเพิ่งพลาดท่าในเกมล่าสุด แพ้แอสตันวิลล่า สองต่อหนึ่ง ขณะที่บอร์นมัธเองก็เพิ่งโดนเบรนท์ฟอร์ดถล่ม สี่ต่อหนึ่ง นี่คือการพบกันของ สอง ทีมที่ฟอร์มไม่ดี และต่างฝ่ายต่างกำลังต้องการจุดเปลี่ยน เริ่มกันที่ฝั่งเชลซีก่อนเลยครับ เกมกับแอสตันวิลล่าถือเป็นอีกหนึ่งนัดที่สะท้อนปัญหาซ้ำๆของทีมในฤดูกาลนี้ได้ชัดเจนมาก ครึ่งแรกเชลซีเล่นได้ดี มีโครงสร้าง มีจังหวะการเข้าทำที่ชัดเจน และได้ประตูขึ้นนำจาก joaopedro ซึ่งถือเป็นการยิงในพรีเมียร์ลีกติดต่อกันเป็นเกมที่ สอง ของเขา เป็นสัญญาณที่ดีของกองหน้าที่เริ่มปรับตัวเข้ากับระบบของเอนโซมาเรสกาได้มากขึ้น แต่ครึ่งหลังทุกอย่างพังลงอย่างรวดเร็ว ออลลี่ วัตกินส์ถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรอง และใช้เวลาเพียง ยี่สิบเอ็ด นาทียิง สอง ประตู เปลี่ยนเกมทั้งหมด เชลซีจากทีมที่คุมเกมได้ กลายเป็นทีมที่ตั้งรับไม่อยู่และขาดความเด็ดขาด ความพ่ายแพ้นัดนี้ไม่ได้แค่ทำให้เชลซีแพ้คาบ้าน แต่มันยังทำให้สถิติไม่แพ้ใครในบ้าน สี่ นัดติดต่อกันต้องจบลง และที่สำคัญกว่านั้นคืออันดับในตาราง เชลซีหล่นจากอันดับ สี่ ลงมาอยู่อันดับ ห้า นำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยผลต่างประตูได้เสียเท่านั้น และเมื่อมองไปข้างหน้า ทีมอันดับท็อป สาม อย่างแมนซิตี้ อาร์เซนอล และแอสตันวิลล่ายังคงเดินหน้าเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่อง พูดกันตรงๆ ณ จุดนี้การลุ้นแชมป์ของเชลซีในฤดูกาลนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้ว เป้าหมายที่จับต้องได้มากที่สุด คือการรักษาพื้นที่ท็อป สี่ หรืออย่างน้อยท็อป ห้า เพื่อโควต้ายุโรป สิ่งที่น่ากังวลที่สุดสำหรับมาเรสกาคือฟอร์มช่วงหลัง เชลซีชนะเพียง หนึ่ง เกมจาก ห้า นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก โดยเสมอ สาม และแพ้ไป สอง นัด หนึ่งในนั้นคือการเสมอบอร์นมัธ ศูนย์ต่อ ศูนย์ ที่ไวทาลิตี้สเตเดียมเมื่อต้นเดือนนี้ เกมที่เชลซีครองบอลได้เยอะ แต่แทบไม่สามารถเจาะแนวรับคู่แข่งได้เลย นี่คือเหตุผลที่เกมรีแมตช์ในครั้งนี้ไม่ใช่งานง่ายอย่างที่หลายคนคิด เพราะบอร์นมัธพิสูจน์มาแล้วว่า พวกเขารู้วิธีทำให้เชลซีเล่นอึดอัด อย่างไรก็ตาม เชลซียังมีจุดให้ยึดเกาะอยู่บ้าง นั่นคือผลงานการเล่นเกมสุดท้ายของปีในบ้าน จาก ยี่สิบสอง เกมเหย้าสุดท้ายของปีปฏิทิน เชลซีชนะถึง สิบสาม เสมอ แปด และแพ้เพียงเกมเดียวเท่านั้น นี่คือสถิติที่สะท้อนว่าสแตมฟอร์ดบริดจ์ยังเป็นสถานที่ที่ทีมมักจะปิดปีได้อย่างแข็งแกร่ง เมื่อรวมกับสถิติการเจอบอร์นมัธในบ้าน เชลซีชนะ สอง จาก สาม เกมหลังสุด แม้ว่าเกมล่าสุดในเดือนมกราคม จะต้องไล่ตีเสมอในนาทีที่ เก้าสิบห้า ก็ตาม หันมามองฝั่งทีมเยือนอย่างบอร์นมัธกันบ้าง ถ้าเราย้อนกลับไปช่วงเดือนตุลาคม นี่คือทีมที่หลายคนยกให้เป็นเซอร์ไพรส์แห่งฤดูกาล พวกเขาเคยขึ้นไปถึงอันดับ สอง ของตาราง จากผลงาน เก้า นัดแรก ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้เพียง หนึ่ง ระบบของอันโดนี อิราโอลาถูกยกย่องเรื่องการ pressing และเกมรุกที่ดุดัน แต่หลังจากชนะฟอเรสต์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป บอร์นมัธเก็บได้เพียง สี่ คะแนนจาก เก้า นัดหลังสุด และยังไม่ชนะใครเลย เกมล่าสุด แพ้เบรนท์ฟอร์ด สี่ ต่อ หนึ่ง เป็นหนึ่งในผลงานที่แย่ที่สุดของฤดูกาล โดยเสียประตูง่าย เล่นเกมรับผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า สถิติที่น่ากังวลที่สุดของบอร์นมัธคือเกมรับนอกบ้าน พวกเขาเสียไปถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูจากการออกไปเยือน เก้า นัด แย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และนั่นคือเหตุผลที่หลายฝ่ายมองว่านี่คือโอกาสทองของเชลซี เพราะแม้ฟอร์มจะไม่สม่ำเสมอ แต่สิงห์บลูคือหนึ่งในทีมที่ทำประตูได้มากที่สุดอันดับต้นๆของลีก คำถามมีเพียงข้อเดียว เชลซีจะเด็ดขาดพอหรือไม่ หรือจะกลับไปติดกับดัก ครองบอลเยอะแต่จบไม่ได้เหมือนเดิม ไปดูในเรื่องความพร้อมของทีมกันบ้าง เชลซียังมีผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย โควิล เอนซูโก และลาเวียยังไม่พร้อมใช้งานเช่นเดิม ประเด็นสำคัญคือมาร์ค คูคูเรยาที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมกับวิลล่าเนื่องจากอาการบาดเจ็บ ต้องรอผลสแกนอย่างใกล้ชิด หากเขาไม่พร้อม มาโลกุสโตมีโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ขณะที่จอเรลฮาโตยังมีเครื่องหมายคำถามหลังไม่มีชื่อในเกมล่าสุด ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเวสลีย์โฟฟาน่ามีลุ้นกลับมาเป็นตัวจริง แทนที่เบอร์นัวบาเดียชิล เพื่อจับคู่กับเทรโวชาโลบา
สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดของเชลซีในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตู โรเบิร์ต ซานเชส แนวรับ ริส เจมส์ เวสลีย์ โฟฟาน่า เทรโว ชาโลบา มาโล กุสโต กองกลาง เอนโซ เฟอร์นันเดส มอยเซส caicedo แนวรุก estevao วิลเลียม colepalmer เปโดร เนโต กองหน้า joaopedro จุดที่น่าจับตาคือ การใช้พาลเมอร์เป็นศูนย์กลางเกมรุก และการสนับสนุนจากริมเส้นทั้งสองฝั่ง ซึ่งจะเป็นกุญแจสำคัญในการเจาะแนวรับบอร์นมัธ เกมนี้จะวัดวุฒิภาวะของเชลซีอย่างแท้จริง หลังจากพลาดมาแล้วหลายครั้งในเกมที่ควรชนะ บอร์นมัธอาจมีทีเด็ดจากอองตวนเซเมนโย ซึ่งมีข่าวเรื่องการย้ายทีม และอาจต้องการฝากผลงานทิ้งท้าย แต่ถ้าเชลซีรักษามาตรฐานครึ่งแรกจากเกมวิลล่าได้ และไม่ปล่อยให้เกมหลุดมืออีก คุณภาพผู้เล่นโดยรวมยังเหนือกว่าอย่างชัดเจน ด้วยปัญหาเกมรับนอกบ้านของบอร์นมัธและแรงกดดันที่เชลซีไม่สามารถพลาดได้อีก มองว่าเกมนี้เจ้าบ้านน่าจะกลับมาเก็บชัยชนะได้ แล้วแฟนบอลเชลซีอย่างคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าเชลซีจะกลับมาชนะได้หรือไม่ ใครควรเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็กซ้าย และริมเส้นฝั่งขวา estevao จะได้ลงตัวจริงหรือเปล่า คุณยังเชื่อในโปรเจกต์ของเอนโซ มาเรสกามากแค่ไหนในตอนนี้ ฝากความคิดเห็นไว้ใต้คลิป แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าสิงห์บลู ขอบคุณทุกคนที่รับฟังครับ